ผมขายรถอะ ผมขายมอเตอร์ไซค์ที่ผมรัก ก็คือไปออกทริปกับเพื่อน เราไปเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์ สมัยก่อนที่เมืองกาญ ก็เอาตัว1,100ไปนี่แหละครับ ก็ไปกัน หลายลำอยู่จำไม่ได้แล้วว่า นับไม่ได้ว่าไปกี่ลำรู้แต่ว่าโอเคก็มี buddy ไปด้วยกันเนี่ย แล้วพอตอนขากลับมาถึงเส้นเข้าตัวจังหวัดนครปฐม เพื่อนก็วิ่งอยู่ข้างหน้าประมาณสัก เกือบ100 เมตร รถบรรทุกเขาเปลี่ยนเลน โดยที่เขาไม่เห็นเพื่อนเรา โอ้เขาทับไปเลยอ่ะ มันภาพนั้นมันเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ แล้วเราช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้ด้วย จนแบบ สุดท้าย เลยเพื่อนไปหน่อยนึงจอดรถเชื่อไหมว่า ไม่มีแรงเดินกลับมาหาเพื่อนอ่ะ ไม่มีแรงเดินกลับมาดูเพื่อนไม่มีอะไรนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ อาเจียน มันคงแบบคงเครียดมากอ่ะ เห็นภาพนั้นแล้ว จนแบบโอเคมูลนิธิเข้ามาจัดเก็บอะไรเพื่อนเรียบร้อยเสร็จ เราก็ต้องขี่รถกลับบ้าน เชื่อไหมว่า โอ้โห ขี่กลับบ้านแบบช้ามากอ่ะ 60-70 ได้มั้ง กลับมาถึงปุ๊บเก็บรถ เสร็จโอเคไปจัดการเรื่องเพื่อนไปวัดไปนู่นนี่นั่น พอเสร็จ <coughs> เสร็จธุระของเพื่อน ผมขายรถอ่ะ ผมขายมอเตอร์ไซค์ที่ผมรัก มันจะบอกว่า กลัวเหรอมันก็ส่วนหนึ่งว่ากลัวแต่อีกส่วนหนึ่งคือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยเรากลับมาดูตัวเราเองอะว่า มันมีอะไร แน่นอนบ้างเนี่ย แล้วก็แบบช่วงนั้น ชีวิตก็แบบ เป็นสูญญากาศอะ ประมาณ 5-6 ปีเลยอะที่แบบ ไม่มองไม่สนไม่อะไรรถมอเตอร์ไซค์เลย